นะฝากคุณโรมฝากคุณวิโรจน์ ฝากหัวหน้าเท้งพรรคส้มคือตอนนี้การจะปราบสแกมเมอร์เนี่ย นะครับทั้งรัฐบาลทั้งอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังทำหน้าที่ยังไม่ทันใจประชาชนดังนั้นเราต้องฝากความหวังไว้กับพรรคประชาชน นะครับนะในการตรวจสอบเพราะตอนนี้มีพรรคเดียวครับ ที่ขอที่เรียกร้องให้มีการปราบปรามสแกมเมอร์อย่างจริงจังมีพรรคเดียว นะครับกรมสอบสวนคดีพิเศษก็อยู่ดีๆก็มีเขาเรียกอะไร ข่าวแจกออกมาบอก นายคนนั้นคนนี้เป็นผู้บริสุทธิ์ไม่มีคดีที่นั่นที่นี่ผมว่าไม่น่าจะออกหนังสือแบบนั้นนะเหมือนกับแบบไปออกใบรับรองความประพฤติ นะครับกรมสอบสวนคดีพิเศษไม่น่าจะออกหนังสือแบบนั้นนะครับเหมือนออกใบรับรองความประพฤตินี่ต่อไปก็ เวลาผมจะไปสมัครงานที่ไหนหรือผมจะไปลงเลือกตั้งผมก็บอกเอ้าอธิบดี DSI ออกหนังสือรับรองความประพฤติหน่อย ผมไม่มีใครมาแจ้งความที่ นี่เลย นะครับนะครับเหมือนก็ไปออกหนังสือรับรองความประพฤติ นะครับนะ แล้วถ้าเกิดว่ามีการแจ้งความมีอะไรต่างๆเนี่ยนะกรมสอบสวนคดีพิเศษจะสามารถบอกเขาได้เหรอครับถ้าเขาเป็นผู้ต้องหามันเป็นความลับในสำนวนนะนี่ก็ฝากนะ ฝากไปยังกรมสอบสวนคดีพิเศษรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมว่าเอ๊ะ ไอพฤติกรรมอะไรแบบนี้มันยังไง นะครับนะครับนะมันยังไงนะครับในการออกหนังสือรับรองความประพฤติเนี่ยนะไปบอกว่าตรวจสอบแล้วไม่พบว่าเขาถูกดำเนินคดี มันเหมือนออกหนังสือรับรองความประพฤตินะคนทั่วไปไปขอได้ไหมจะออกให้ไหม นะครับแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยการดำเนินคดีเนี่ยมันเปิดเผยกันได้เลย นะครับบางครั้งมีการดำเนินคดีไปสอบถามก็ไม่บอกนะตำรวจนะ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยว่า นะว่าไอการกระทำอย่างนั้นจะเป็นการสนับสนุนอะไรยังไงไหมหรือเป็นการเกียร์ว่างไหมนะฝากไว้นะครับ นะครับอเมริกาก็ยึดทรัพย์อังกฤษก็ยึดทรัพย์ เกาหลีก็บุกไปถึงกัมพูชารัฐบาลไทยทำอะไรอยู่ นะครับรัฐบาลไทยทำอะไรอยู่เกี่ยวกับเรื่องสแกมเมอร์เป็นเรื่องร้ายแรงนะครับรัฐบาลทำอะไรอยู่ นะครับ ทำอะไรอยู่ครับ นะอยากจะให้ทำงานจริงๆจังๆนะครับอย่าไปแค่โอ้รัฐบาลได้ประกาศตั้งคณะกรรมการแล้ว นะครับการตั้งคณะกรรมการในวงการการเมืองเขามองว่าอะไรซื้อเวลา ต่อไปก็ไม่ต้องมาถามกูแล้วมึงไปถามนู่นประธานกรรมการคนที่รับผิดชอบเนี่ยพลตำรวจเอกเพิ่มพูนเพราะฉะนั้นการตั้งคณะกรรมการแต่ยังไม่มีการกระทำอะไรเลยวันๆก็นัดประชุม นะครับประชุมอย่างเดียวครับมันต้องดำเนินการครับเอาไปขอข้อมูลมาอเมริกายึดทรัพย์ไปเท่าไหร่อังกฤษเท่าไหร่เอาเกาหลีมียังไงเวียดนามญี่ปุ่นเดี๋ยวนี้เขาก็อยากไปหมดแล้ว ขอข้อมูลเข้ามาแล้วก็เป็นไงตั้งสำนวนสืบสวนดำเนินคดีไป นะครับไม่ใช่แบบ นะครับผมเข้าใจนะครับว่าท่านนายกหนูเนี่ยตั้งใจทำงานแต่บอกว่า วิธีการทางการเมืองคือตั้งคณะทำงานขึ้นมา แล้วก็เรียกประชุมอ๋อพอดีหมดนะ4 เดือนก็พ้นจากความเป็นนายกแล้วท่านครับ เพราะฉะนั้นระยะเวลาสั้นเนี่ยท่านอยู่มา20 กว่าวันเนี่ย นะครับคะแนนนิยมของภูมิใจไทยก็เริ่มลดลงแล้วเท่าที่ผมดูนะเพราะอะไรเพราะเรื่องสแกมเมอร์นี่แหละครับ เพราะฉะนั้นท่านนายกหนูเนี่ยมันต้องสั่งการปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วครับนะครับแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยปปง.ก็ต้องเดินทางไปอเมริกาไปอังกฤษไปขอข้อมูลมานะเพราะว่าปปง.ไทยกับอเมริกาอะไรต่างๆมันต้องมีข้อมูลครับเอามาปุ๊บตั้งสำนวนสืบเลยครับ นะครับส่งไปให้กรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI คดีแตงโมนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับกรมสอบสวนคดีพิเศษยังรับรื้อคดีเลยเอาเปรียบเทียบคดีแตงโม แตงโมเนี่ยขณะคดีอยู่ในศาลนะ ศาลตัดสินยกฟ้องแล้วนะครับกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยยังมีทีมงานตั้งเลขสืบสวนนะออกไปตรวจสอบออกอะไรต่างๆนะนี่คดีสแกมเมอร์นะกรมสอบสวนคดีพิเศษจะไม่ทำอะไรเลย คดีแตงโมยังทำนะครับแต่คดีนี้ทำไมไม่ทำอันนี้น่าคิดไหม นะแตงโมอ่ะดูยังทำเลยอ่ะขนาด ดาราตกน้ำยังทำอ่ะแล้วนี่สแกมเมอร์เนี่ยมีเอาอะไรต่างๆมากมายเนี่ยน่าจะทำไหมหรือไม่อย่างไรพี่น้องประชาชนคิดอย่างไร นะครับนะ นะเข้าใจนะเรื่องนี้
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ